เครื่องแขวน ความหมายของเครื่องแขวน เครื่องแขวนเป็นศิลปะการจัดดอกไม้สดแบบหนึ่งของไทย มีความงดงามตระการตาด้วยสุนทรียะของช่างประณีตศิลป์ไทย เพื่อเป็นพุทธบูชา เทวบูชา และกษัตริยบูชา อันสมควรแก่กาลเทศะ โดยเฉพาะการประดิษฐ์เป็นเครื่องพุทธบูชาในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา เพื่อความสวยงามเจริญตาเจริญใจ และสดชื่นด้วยกลิ่นที่หอมละมุนของบุปผานานาพันธุ์ นำมาเรียงร้อยกรองอย่างประณีตบรรจง ประจักษ์พยานสำคัญของงานศิลปะการจัดแต่งดอกไม้อย่างงดงามยิ่ง ในรูปแบบต่างๆ ยังปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติที่สืบทอดมายาวนาน จัดเป็นศิลปะวิทยาการสำคัญแขนงหนึ่งที่ควรรักษาไว้มิให้สูญหาย ดอกไม้ของไทยมีหลายชนิดที่นำมาใช้ประดิษฐ์ร้อยกรองทำเครื่องแขวนได้ดี ด้วยมีขนาดเท่าๆกัน และเป็นดอกไม้ที่อยู่ทนได้หลายวัน เช่น ดอกมะลิ ดอกพุธและพุทธชาติ ดอกรัก เขี้ยวกระแต กุหลาบ จำปี จำปา สายหยุด และบานไม่รู้โรย นำมาประดิษฐ์เข้ากับใบตอง ดอกข่า แกนกล้วย ใบเล็บครุฑ ใบสนฉัตร เป็นต้น จะได้เครื่องแขวนที่งดงามหลากหลาย เพื่อการใช้งานที่เหมาะสม ทั้งงานมงคล และงานอวมงคล ด้วยภูมิปัญญาและสุนทรียะในเชิงช่างคิดประดิษฐ์ที่อยู่ในสายเลือดของคนไทย จึงปรากฏงานประดิษฐ์จากดอกไม้สดในรูปของเครื่องแขวนดังกล่าวมาจนปัจจุบัน